เวียดนามเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เคยประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบแรกค่ะ แต่ปรากฏว่าในรอบนี้ต้องเผชิญกับวิกฤตไม่แตกต่างกับอีกหลายประเทศ แล้วแนวทางที่เวียดนามพยายามจะนำมาใช้แก้ปัญหาก็ไม่แตกต่างกับประเทศอื่นเลย ทั้งการล็อกดาวน์พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรง และความพยายามที่จะกระจายวัคซีนให้ครอบคลุมมากที่สุด โดยล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขเวียดนามจะอนุญาตให้ดำเนินการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อกัน ระหว่างวัคซีนแอสตร้าเซเนกากับวัคซีนที่ผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคโดยจะเสนอให้วัคซีนไฟเซอร์เป็นตัวเลือกเข็มที่ 2 สำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข็มแรกมตินี้ก็ออกมาโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยแผนกระจายวัคซีนของกระทรวงสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ 745,000 โดสที่กำลังจะมาถึงซึ่งจะซื้อด้วยงบประมาณของรัฐทางกระทรวงสาธารณสุขเวียดนามระบุค่ะว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรกเป็นวัคซีนแอสตร้าเซเนกาจะได้รับการจัดลำดับความสำคัญให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 2 หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วประมาณ 8-2 สัปดาห์ในมตินี้ระบุเลยนะคะว่าแนวทางการปฏิบัติจะดำเนินการกับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนที่ยินยอมเท่านั้นค่ะส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามจะได้รับการจัดลำดับความสำคัญให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เช่นเดียวกันในขณะที่วัคซีนไฟเซอร์จะถูกแจกจ่ายให้กับทั้ง 63 จังหวัดของประเทศแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปลายทางอยู่ที่เมืองที่เผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างรุนแรง โดยนครโฮจิมินห์จะได้รับการจัดสรรวัคซีนประมาณ 55,000 โดส กรุงฮานอย 38,000 โดส ขณะที่ท้องที่อื่นๆจะได้รับวัคซีนประมาณ 5,850 โดสค่ะตอนนี้เวียดนามได้รับวัคซีนไฟเซอร์มาแล้ว 97,000 โดส จาก 745,000 โดส ซึ่งวัคซีนที่เหลือจะมาถึงประเทศภายในเดือนนี้ แต่ว่ายังไม่มีการยืนยันวันที่แน่นอนออกมา ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยที่เวียดนามอนุญาตให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สลับยี่ห้อ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจดังกล่าวจะเกิดขึ้นในหลายประเทศแล้วก็ตาม เช่น แคนาดา สเปน และเกาหลีใต้ ที่อนุมัติการสลับวัคซีน โดยเหตุผลส่วนใหญ่ก็จะมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่เชื่อมโยงกับวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะสำหรับการศึกษาของสเปนเขาพบว่าการใช้วัคซีนผสมระหว่างไฟเซอร์กับแอสตราเซเนกามีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงตามผลการวิจัยเบื้องต้นขณะที่แองเกลา แมร์เคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเป็นเข็มที่ 2 ในเดือนมิถุนายนหลังจากที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกผ่านไปแล้ว 2 เดือนเวียดนามพยายามที่จะเร่งการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนท่ามกลางสถานการณ์การติดเชื้อในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น โดยในช่วงก่อนเดือนพฤษภาคม 2564 เวียดนามมีผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันสะสมไม่ถึง 3,000 คน แต่เวลานี้ประเทศมีผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันสะสม 24,500 คน และมีผู้เสียชีวิต 130 คน เวียดนามระบุว่าจะได้รับวัคซีนแอสตร้าเซเนกา 1,500,000 โดส ที่ออสเตรเลียบริจาคให้ในเร็ววันนี้ และจะได้รับวัคซีนแอสตร้าเซเนกาจากญี่ปุ่นอีก 1 ล้านโดสในสัปดาห์นี้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ